บายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสักคู่สุขนสูม่องสุบอลวันนี้กับพ่อพ่อกันขึ้เก้าพี่น้องก็ซ่องแม่น้องวายุนาองวันนี้กับบรรยากาศแดดพี่น้องแดดแต่ว่าหลมน้ำคือเก้าพี่น้องวันนี้แม่น้องวายุสบายพี่น้องออกไปโดโซนพี่น้องเนาะโดโซนผักเนาะแต่ว่าทรายแล้วพี่น้องเนาะเพอ่์สีได้อ่อใสเบิรงวิสมด้วกันพี่น้องระยะทางออกไปยางออกไปเล้พี่น้องเนาะไปโคดหามเอาพี่น้องปะน้ำไปพี่น้องฟูแม่เพิ่นไปก่อนนะพี่น้อง โมนี่แม่นเนาอยู่งออกไปกับแม่เนาะกับลูกสาวโหดผักเนาะหดโซนบรรยากาศกระหล่ำหนาวก็เก้าพี่น้องยังหนาวก็เก้าเอ็ดเปอร์เซ็นต์อัลลวาวนะผู้พี่น้องวาวาลลวาวนะวาว,ว,าว,ว,าวปล่อยวาวพี่น้องหลเพี่เนาะนะสับไปชนแล้วมีเห็นจังพี่เนาะผู้สีแดงสีดำ อะไรี่น้องว่าดูซุ้งเนาะมีข่อยเห็นทางแฮมแซงแซงแดดพ่อพี่น้อง,งนอเนาเนดดะ,นะ,นะวันนี้แม่น้องอยู่กับอ้อมไปโฮวโซนแต่สวายแดนเนาะพร้อมเพื่อสียดพุ้ยแล้วแนวเนาะแต่ว่าไขา่แต่ว่ามันมีอนพี่น้องน,น้ำอะไรว่าออดจ้วยมีออดเลยเพน้องอันนี้มันน้ำหลมกระเห หลังจากหอดแล้วพี่น้องงานกันจนเมื่อยแล้วพี่น้องเนาะพูดเลยพี่น้องน้องเขาก็สิพูยูพูเนาะหาามมันมาพี่มาหดเอาหอยรถไถพูดเลยแม่นะหอยรถไถพูดแล้ววะนี่สิเป็นโซนตะก้านะพี่น้องเนาะเลยเอา เขาขี้ข่านเอสโซ่หลักกับบั๊บุถ้ามองนี้เลยถ้าพามีเอสแบบนี้นะง,งูน,งงงน,งน,นะพี่น้องงูมันร้ายสิบุห้านเปนสฟุ้งนะพี่น้งฟุ้นขี้ง,งูใส่แตกใส่โทอู้ยกระปุยเรื่องแล้ปิวมพอพีอ่านกระปุยแนละ้วปิวไป หมดละแตนะนโ,ะโะนผักอ้มันจัหลกแล้วว้านตัีวนผักรุ้มาพี่น้องสมซะกอนจังสีหดพี่น้อง่ขอขันดพธีสีไทยพี่น้องเบอรม่ได้เด้ละหาดนะ ก่อนสังห์ฮองโบเลยพี่น้องอ๋แต่งปุ๊บแม่นะแต่งจริงไม้แต่งจริงแต่งโบเลยน้าพักโบมันกระสับนะดิกำลังงกเนาะเอาพุทโทนะเป็นตระสิได้กินยัอันนี้เป็นเสริหมอบุเนาะผักถองเนาะพี่น้องเนาะเป็นผักถงอันนี้มันถู สิได้กินนะพี่น้องผักทองครับไม่ซีดเป็นข้าวโพดเนาะข้าวโพดไปจะปั่นมาสล่อยกันเนาะของกระซาบฝนแตงฝนลายพุ่นมอกมาเก็บแล้วแต่เศ้าคุณพี่น้องแตงฝนนะแต่หมากใหญ่ โช่พ่อนี่กะทีหรือรอการแต่งคนแ้าเพนเก็บแล้วมูซาอนนี้นะพี่น้องออกมาอมขียนเพื่นน่าแต่งไงเพิ่นพักโบกว่านี้สับแตแค่นี้นี่เมาแต่งคนนะพี่น้องาสิเป็นาวโผดเนาะ เป็นแล้วมะข้าผัวผัวนี้มันเป็ดแล้วนี่นี่พี่น้องนี่เยอะได้กินละติสา มองไปดิเด้ยโอ้ยตะลุงอันนี้รอเกาะลุงอันนี้รอนั่นเข็มมาแต่งเข <drag> ็นมาหนึ่งเอ้าเก็บนี้หมดวันรุ่งวันถึงจะไปถมันลงไปเบิ่งงานถ่ายดีกว่าเก็บไม่ถ่ายแลวจากเบลเหลือจังสียาน้าแล้วพี่น้องเนาะน้ำลำบากน้ำลำบากก็มีได้พีเล่บานในหนุ่มเจ็บ เป็นในนี่นี่นะเอามาแต่เคยล่าได้จริงๆไน้นองเอามาแต่ข้าวัานเคยล่าผลออกมาเคือปูมันก็เขื่อนนะนี่มันก็เขือไปจํงเป็นน้นี่นะงาวยาวได้น้ออันนี้เปลนะมาคืาอนนนะนะนะเ,เคนติดน้อยมันกือเทนน่อย่น้อ ปกติพันต่ายมันพี่น้องมีเปีน่นกะทียต้องปุห้องพงัออกเอาปุไว้พอได้กินแะล้วพี่น้องเนาะพอไม่ได้ซื้อเขา พแค่นี้มันมีสายจะเย็นแนวบอสปิดอะไรได้สะพี่กันพี่กันปิดเอาลงเลยพี่น้องไก่เดินซามออกไม่ซามคำแล้วนะพี่น้องเนรสเป็นบุญประจําปีของเผ่าผู้ไทยซามบ้านเนาะมีบ้านนาว่าบ้านนา้าผงเหรค่ะบ้านน้าผงติ้วเนาะพี่น้องออกไม่ซามคำ มากินซีกินข้าวปุ้นได้เด้ดพี่น้องสวนลวงหน้าได้พี่น้องไงจะไปยังไงพระเศียรอยู่คูปีเนาะเป่าคนไทยกินซา,า,ามอกไม้ซามคำอันนี้ก็เขาก็จะขึ่นกว่แม่อันนี้เขาเป็นชิปซามบอาอย่าี้าหกหมื่นกระหอด ไลยเธอเดนะ้พี่น้องแตงเ่านี่มันแดดน,นะพี่น้องมันก็เลยเริ่มตามีควายเห็นเนาะขอโทษขออภัยแง่เลืมกดไลค์กดแชร์เฮส่อ,อ,สองแม่น้องมาอยู่ในระถพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้แม่ซอยเสียซอยดันเด้อ ลงเติบเมื่อกี้นอ้องมาอยู่ไม่ได้ออกมาแล้วพี่น้องอยู่หือออกมาแล้วมันป่วนหลังจากเก็บแตแงแล้วพี่น้องแล้วแต่ข้ามีก้อยยาสับแล้วพอมันมันนั่นสื่อมันนั่นละพี่น้องละลายเถืดเก็บแล้วเนาะนี่ค่ะสิเป็นผักบุ้งเนาะผักบุ้งแน่นอนไปอยเก็บใบไปกินกับตำมะฮุงพี่น้อง ไปกินกลุบสม้มตำเนาะเนาะนี่ไปนี้กับสีตันนกน้ำมาโหดได้พี่น้องไปตักน้ำนอนกันพี่น้งนนนองนี่แหละทางขาวสีหับแมนน้องยีสีหับไปพี่น้องไปนอนกันน้องกับพี่น้องไก่เติบไก่มันไก่น้ำ สลีวานอ่ะบอกค่ะรถก็จะี่อ้อนสิขี่เลยลงก็ไปขี่นิดหน่อยพี่รองเอายหาบขยบเดี๋ยวก็เหมยแล้วเพิ่งนั่นเนาะไม่ได้หาบลายปีนั่นพี่น้องเนาะเด่นก็บานนี่แลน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 ก้นแลนเอาก้นไป ก็แเนก็ติดตามด้วย